ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการไล่ล่าเสริมความแข็งแกร่งของทีม มีรายงานว่าสนใจที่จะได้ตัวแฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีม manchesterunited จากรายงานของเทเลกราฟ สเปอร์กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับแม็กไกวร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ การมาถึงของผู้จัดการคนใหม่ของพวกเขาอองโพสเตคอกลู ได้กระตุ้นแผนสำหรับการยกเครื่องการป้องกันครั้งสำคัญที่ท็อตแนมสร้างพื้นที่ที่จำเป็นสำหรับการมาถึงของแม็กไกวร์ เป็นที่น่าสังเกตว่า manchesterunited ได้รับการกล่าวขานว่าจะเปิดรับข้อเสนอสำหรับแม็กไกวร์เนื่องจากสถานะปัจจุบันของเขาในฐานะกองหลังตัวกลาง ตัวเลือกที่ 5 ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดในขณะที่ท็อตแนมสำรวจความเป็นไปได้นี้ ก็ยังคงต้องรอดูว่าการเจรจาซื้อขายจะดำเนินไปอย่างไรแอดเทเลกราฟ ในการแสวงหาการเสริมกองกลางของพวกเขา liverpool กำลังปรากฏตัวในฐานะคู่แข่งที่แข็งแกร่งควบคู่ไปกับอินเตอร์ ซึ่งเพิ่งเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อคว้าลายเซ็นของกองกลาง barcelona ฟรองเคสซี่ตามรายงานจากอินเตอร์ไลเคสซี่ซึ่งเข้าร่วมกับ barcelona ในฐานะฟรีเอเย่นต์จากมิลานเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ตอนนี้อยู่ในรายชื่อการย้ายทีมของสโมสร เนื่องจากพวกเขามองหาประโยชน์จากค่าตัวของเขาในปีนี้ liverpool ตั้งเป้าหมายที่จะปรับปรุงแผงมิดฟิลด์ของพวกเขา ในขณะที่คำนึงถึงต้นทุนในการย้ายทีม ทำให้เคสซี่เป็นโอกาสที่น่าสนใจหาก barcelona เปิดการเจรจาด้วยราคาที่สมเหตุสมผล ขณะที่สถานการณ์คลี่คลายลงยังต้องลุ้นกันต่อไปว่า liverpool จะแซงหน้าอินเตอร์ได้สำเร็จหรือไม่และได้ตัวมิดฟิลด์มากความสามารถมาร่วมทีม @InterLife liverpool ได้เริ่มขั้นตอนแรกในการไล่ล่า Khephren Thuram ดาวรุ่งพรสวรรค์จากนีส ก่อนหน้านี้หงแดงมีข่าวเชื่อมโยงกับชาวฝรั่งเศส และจากข้อมูลของฟุตเมอร์เคโต ตอนนี้พวกเขาได้ทำการติดต่อเบื้องต้นเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับเขา ณ ตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับนีส เนื่องจากสโมสรต้องการรั้งตัวตูรามไว้ในทีม อย่างไรก็ตามเชื่อกันว่ามีเพียงข้อเสนอที่ดี ซึ่งเกินความคาดหมายเท่านั้นที่จะโน้มน้าวให้นีสแยกทางกับผู้เล่นได้ liverpool ยังคงมุ่งมั่นที่จะไล่ตาม แต่ผลการเจรจาว่าพวกเขาจะรักษาตูรามไว้ได้หรือไม่นั้นยังต้องรอดูกันต่อไป @ฟุตเมอร์เคโต มีรายงานว่า chelsea สนใจที่จะคว้าตัวกาเบรียล เวกา มิดฟิลด์ของเซลตาบีโก้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามการติดตามไวก้าของพวกเขามาพร้อมกับความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ไค ฮาแวร์ตซ์จะออกจากสโมสรตามที่เดอะการ์เดียนระบุ กาเบรียล เวกามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 34.4 ล้านปอนด์ ซึ่งได้รับความสนใจจากหลายสโมสร รวมถึง liverpool และ barcelona เป็นต้น ในขณะเดียวกันฮาเวิร์สก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของ realmadrid สำหรับการย้ายทีม chelsea ต้องเผชิญกับงานที่ละเอียดอ่อนในการจัดการกับการได้มาซึ่งไวก้า ในขณะที่คอยจับตาดูสถานการณ์รอบๆฮาเวิร์ส ผลลัพธ์ของการพัฒนาเหล่านี้ยังคงไม่แน่นอน และยังคงต้องรอดูว่า chelsea สามารถคว้าตัวของไวก้าได้หรือไม่ ในขณะที่ต้องจัดการกับข้อกังวลที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของฮาเวิร์สที่สโมสร @The Guardian เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงมอยเซ่ ไกเซโดกองกลางชาวเอกวาดอร์พบว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเกี่ยวกับอนาคตของเขา ในขณะที่เขาต้องตัดสินใจเลือกระหว่างสองทีมที่สำคัญที่สุดใน premierleague และ1ใน3ก็ไล่ตามเช่นกัน ไกเซโดปรารถนาที่จะเล่นในแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นหนึ่งในความฝันของเขาและสำหรับสิ่งนั้นเขามี arsenal เป็นตัวเลือกเขายังมีเงื่อนไขส่วนตัวที่ตกลงกับกันเนอร์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ผู้เสนอราคาสูงสุดสำหรับการย้ายทีมก็ตาม อย่างไรก็ตาม arsenal ยังคงให้ความสำคัญกับเขาในตอนนี้ ถัดมาคือ chelsea ทีมที่พร้อมเสนอค่าตัวสูงกว่า arsenal แต่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันในยุโรปในฤดูกาลหน้าไกเซโดจะฟังโครงการที่โพเชตติโนมีอยู่ในใจในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จากนั้นมี liverpool ที่ไกเซโดไม่ใช่เป้าหมายหลักเนื่องจากความไม่ลงรอยกันทางการเงินกับไบรตันแต่เขาได้รับการยกย่องอย่างสูงจากคล็อป ผู้จัดการทีม liverpool ให้ไฟเขียวสำหรับการเซ็นสัญญาที่มีศักยภาพตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาว ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าไกเซโดจะตัดสินใจหลังจากได้ยินโครงการของ chelsea และจุดหมายปลายทางใหม่ของเขาอาจจะทราบภายในสัปดาห์หน้า @MirrorFootball